ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาต่อวงจรถอดรหัสและเข้ารหัสนะครับโดยใช้ ไอ ซี นะครับอุปกรณ์นะครับก็จะมี ไอ ซี นะครับเบอร์เจ็ดสี่เก้าศูนย์นะครับหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือจะเป็นกลับหัวนะครับตัว ไอ ซี จะกลับหัวนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับจะเป็น ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นชุดทดลองครับ แล้วก็สายจ้ำนะครับ ก็มีวงจรนะครับในสมุดเรานะครับที่เขียนไว้นะครับ นี่ครับดูทางนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อวงจรอันที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะคลิปนี้มันจะมีวงจรสองวงจรครับมันจะมีวงจรถอดรหัสนะครับหนึ่งวงจรครับแล้วก็วงจรเข้ารหัสนะครับเดี๋ยวเราจะว่าต่อวงจรถอดรหัสก่อนนะครับ มาครับ ครับวงจรสำหรับวงจรถอดรหัสนะครับเราจะใช้ใช้ ไอ ซี นะครับสิบสี่ขานะครับคือ ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่เก้าศูนย์นะครับมีสิบสี่ขานะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ขาที่หนึ่งนะครับของ อ่าวงจรถอดรหัสนะครับขาขาที่หนึ่งนะครับไปขาที่สิบสองนะครับของตัวมันเองนะครับ ครับขาที่หนึ่งครับ ขาที่สิบสองนะครับ พอขาที่ ขาที่สองนะครับอันนี้คือรูปภาพ วง วงจรนี้คือจะดูยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเลขมันไม่ ไปเป็นหนึ่งสองสามครับมันเป็นสิบสี่สามสองหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับดูยากนิดหน่อยนะครับขาที่สองนะครับเราจะไปขาที่สามนะครับนี่ครับขาที่สองจะมาต่อครับขาที่สามนะครับ สองไปขาที่สามครับ แล้วก็จากขาที่สามนะครับไปยังขาที่หกครับ ที่สามนะไปยังขาที่หกนะครับ ก็จากขาที่หกนะครับไปขาที่เจ็ดครับนะครับต่อกันเลยนะครับ ขาที่หกนะครับ ไปขาที่เจ็ดครับ แล้วก็จากขาที่เจ็ดนะครับไปขาที่สิบครับ ขาที่สิบนะครับ แล้วก็ครับแล้วก็สายที่เจ็ดนะครับเราจะเอาลงกาวอีกสายหนึ่งนะครับ จับสายที่เจ็ดอีกครั้งหนึ่งครับเอาลงกาวครับ ต่อไปครับสายที่แปดนะครับสายที่สิบเอ็ดเราจะไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คือสายที่สิบเอ็ดเราจะไม่ได้ไม่ได้จับครับอันนี้คือตัดทิ้งเลยครับเราจะมาใช้สายที่แปดเลยนะครับ จับสายที่แปดครับ ไปยังกับไฟนะครับ เราจะมาเสียบใส่ที่หลอดที่สองนะครับ อันนี้คือมันจะเป็นหลอดที่ สี่ สาม สอง หนึ่งครับ คือจะเป็นแถวที่สี่แล้วก็เป็นแถวที่สามแถวที่สองแล้วก็เป็นแถวที่หนึ่งครับ มีสี่แถวนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ขาที่เก้าครับ ลงไฟเหมือนกันครับ ขาที่เก้าครับ นี่สายมันเป็นไม่ดีเท่าไหร่ ขาที่เก้าครับ ลง หลอดที่หนึ่งนะครับ ลงหลอดที่สามนะครับ ขาเก้า แล้วก็ ต่อไปครับขาที่สิบสองนะครับเฮ้ย ขาที่สิบสองครับ ลง ไฟเหมือนกันครับมันเหมือนกันครับ ลงหลอดไฟเหมือนกันนะครับ ที่สิบสองครับ เราจะลงหลอดที่สี่นะครับ แล้วก็ ขาที่ห้านะครับ นี่ครับขาที่ห้าเราจะเอาขึ้นไฟไฟบวกนะครับ ขาที่ห้าครับ ขาที่ห้าครับขึ้นไฟบวกครับ แล้วก็ขาที่สิบสี่นะครับ ขาที่สิบสี่เราจะเอาใส่กับสวิตช์นะครับ นี่ครับสวิตช์เราครับ นี่คือเราต่อใส่กับสวิตช์แล้วนะครับเราจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ต่อใส่กับขาที่สิบสี่เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของวงจรที่เราต่อเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเราจะเป็นจะมาทดสอบวงจรตามตารางความจริงของเรากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดลองกันเลยนะครับนี่นะครับตารางความจริงของเรานะครับ แล้วเราจะได้ใช้เฉพาะ คิว เอ คิว บี คิว ซี นะครับตัว Y เฉพาะนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผมจะ เอานำสมุดมาปิดไว้นะครับเพื่อง่ายต่อการดูนะครับเพื่อไม่สับสนนะครับ นี่นะครับตอนที่หนึ่งนะครับ ไฟหลอด คิว เอ คิว บี คิว ซี จะไม่ติดนะครับคือเราใช้หลอดที่สองหลอดที่สามหลอดที่สี่นะครับ จะไม่ติดนะครับตอนที่สองนะครับเราเมื่อเราสับสับสวิตช์นะครับ นี่ครับตอนที่สองครับ สังเกตได้ว่านะครับ คิว เอ นะครับจะติดนะครับเพราะว่าเราเอา คิว เอ นะครับไปใส่กับหลอดที่สี่นะครับ Q คิว บี ใส่หลอดที่สาม คิว ซี ไข่ใส่หลอดที่สองนะครับ ต่อไปครับตอนที่สามนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ ตอนที่สามนะครับ คิว บี จะติดนะครับคือหลอดไฟที่สามนั่นเองนะครับ นี่นะครับตอนที่สามนะครับ คิว บี จะติดนะครับ ตอนที่สี่นะครับ ต่อไปครับสับสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ ไฟจะติดสองหลอดนะครับซึ่งไฟที่ติดก็จะเป็นหลอด คิว เอ กับ คิว บี นะครับคือหลอดที่สามกับหลอดที่สี่นะครับ ต่อไปครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับไฟจะมาติดที่ คิว ซี นะครับคือหลอดที่สองนั่นเองนะครับ นี่นะครับไฟจะมาติดที่ คิว ซี หลอดที่สองครับ ตอนที่หกนะครับสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะติดระหว่างหลอดที่สองกับหลอดที่สี่นะครับคือ คิว ซี กับ คิว เอ นะครับหลอดที่สองเป็น คิว ซี ครับที่สี่เป็น คิว เอ นะครับ ต่อไปครับ ตอนที่เจ็ดนะครับสับสวิตช์อีกหนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะมาติดที่หลอดอ่าไฟจะมาติดตรงที่ Q Q คิว บี กับ คิว ซี นะครับคือหลอดที่สามกับหลอดที่สองนั่นเองนะครับ ครับต่อไปครับตอนสุดท้ายครับตอนที่แปดครับสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะติดทั้งสี่ทั้งสามหลอดเลยนะครับคือ คิว เอ คิว บี และ คิว ซี นะครับคือหลอดที่สี่ สาม สองนั่นเองครับ นี่ครับนี่ก็คือ วงจรถอดรหัสนะครับต่อไปนะครับเราจะมาต่อวงจรเข้ารหัสกันนะครับ ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการต่อวงจรอันที่สองนะครับคือวงจรเข้ารหัสนะครับเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่นะครับ ขา ขาที่หนึ่งนะครับไปยัง นี่นะครับขาที่หนึ่งเราจะไปต่อที่ขาสิบสองของ I ไอ ซี เจ็ดสี่เก้าเก้าศูนย์นะครับ ขาที่สิบสองนะครับ ก็ขาที่สองนะครับ ขาที่สองไปต่อขาที่เก้าของเจ็ดสี่เก้าศูนย์ครับ
เสียบเป็นระเบียบระบบไว้สิ
ที่เก้านะครับแล้วก็ขาที่สามนะครับขาที่สามไปต่อที่หลอดที่หลอดไฟนะครับเราจะเอาไปต่อที่ ที่ขาแปดนะครับ นี่นะครับเราจะไปต่อที่ขาแปดของเจ็ดสี่เก้าศูนย์นะครับ แล้วก็ขาที่ สี่นะครับไปยังขาที่ห้านะครับ ก็จากขาที่ห้านะครับลงกาวนะครับ ครับลงกาวนะครับ แล้วก็ขาที่ หกนะครับ ขึ้นไฟบวกครับ ขาที่หกขึ้นไฟบวกนะครับ ขาที่ ขาขาที่แปดนะครับ ขาที่แปดลงกาวนะครับ ครับ ขาที่สิบหกนะครับ ขาขาที่สิบหกไปขึ้นไฟไฟบวกเหมือนกันครับ คือเราจะต่อทางฝั่งนี้นี่ก่อนนะครับค่อยมาต่อทางฝั่งนี้นะครับทีหลังนะครับ แล้วก็ขาที่สิบห้านะครับ ขาที่สิบห้านะครับ ขาที่ สิบห้านะครับ ไปเลเล่ที่สองช่องที่แปดนะครับ
อ่าโอเคดีมาก
นะครับ
สิบร้อย
แล้วก็ขาที่ สิบสี่นะครับ ขาที่สิบสี่นะครับ ไปเลเล่ที่สองครับ ขาที่สี่นะครับ แล้วก็ขาที่สิบสามนะครับ สามก็เช่นกันครับ ต่อ ไปยังเลเล่ที่สองครับ ช่องที่สองครับ แล้วก็ขาที่สิบสองนะครับ ไปเลเล่ที่สองเหมือนกันครับ ขาที่หนึ่งครับ นะครับ ไปหลอดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ต่อมาเลยนะครับ ขาที่ สิบเอ็ดนะครับ ไปเลเล่ที่หนึ่งนะครับ ขาที่ ขาที่แปดนะครับ
สวยกว่านี้
แล้วก็ ขาที่สิบครับเลเล่ที่หนึ่งครับ เลเล่ที่หนึ่งขาที่ หลอดที่สี่นะครับ
ม้วนให้สวยวางให้เป็นระเบียบ
แล้วก็ ขาที่เก้านะครับ เลเล่ที่หนึ่งครับ หลอดที่สองครับ
นี้มันไม่สวย
แล้วก็ขาที่เจ็ดนะครับ
ม้วนให้หน่อยสิ
ขาที่เจ็ดครับ
ม้วนให้ เรียบร้อย
ไปเลเล่ที่หนึ่งนะครับ หลอดที่หนึ่งนะครับ นะครับ เราก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ สำหรับหน้าตาวงจรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบวงจรตามตารางความจริง กันนะครับ นี่นะครับ ตารางความจริงของเรานะครับ เราจะมาทดสอบ เราจะใช้ y นะครับ ตอนช่วงนี้เราใช้ y ศูนย์ถึง y เจ็ดนะครับ
เรียบร้อยนั่งก่อนนะ
อยู่ อ่า คิว เอ คิว บี คิว ซี เราก็จะได้ใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นความสำคัญกันว่าวงจรเรามันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับ เราจะมาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ อ่า ตอนที่หนึ่งเมื่อเราสับสวิตช์หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ ของอ่า ของตัวนี้จะเป็นศูนย์หมดนะครับ นี่นะครับ ของ คิว เอ ถึง คิว ซี นะครับ จะเป็นศูนย์หมดนะครับ จะไม่ติดนะครับ แต่ของ y ศูนย์ถึง y เจ็ดนะครับ y y y ศูนย์จะไม่ติดนะครับ แต่ y หนึ่งถึง y เจ็ดจะติดนะครับ นี่คือจะเป็น y หนึ่งถึง y เจ็ดนะครับ ที่ติดนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนที่สองนะครับ เพื่อเราสับสวิตช์ครั้งที่สองนะครับ นี่นะครับ ของ นะครับ ตอนที่สองครับ ก็จะติดอยู่ที่ คิว เอ นะครับ นี่ครับ คือเลขสี่ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ของวงจรเข้ารหัสนะครับ ก็จะติดอยู่ที่ y แล้วก็ก็จะดับอยู่ที่ y หนึ่งนะครับ นี่นะครับ y หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะ เอาสมุดมาภาพไว้ดีกว่านะ เพราะว่ามันดูสับสับสนนะครับ ตอนที่สามนะครับ ตอนที่สามเมื่อเราสับสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ของ Q คิว เอ ถึง คิว ซี นะครับ คิว เอ จะดับครับ คิว ซี คิว ซี ก็จะดับเหมือนกันนะครับ คิว บี จะติดนะครับ คือหลอดที่สามนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ของ Y นะครับ Y ก็จะดับอยู่ที่ วาย สอง นะครับ ก็คือ หลอดที่สามนั่นเองครับ หรือเลขที่สองนั่นเองครับ ต่อไปครับ ตอนที่สี่นะครับ สับสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งครับ ของวงจรถอดรหัสนะครับ จะติดอยู่ที่ คิว เอ กับ คิว บี นะครับ คือหลอดที่สี่กับหลอดที่สามนั่นเองนะครับ ของวงจรเข้ารหัสเข้ารหัสนะครับ ก็จะดับอยู่ที่ คิว สาม ครับ ก็จะดับอยู่ที่ วาย สาม นะครับนี่นะครับ ก็คือหลอดที่สี่นะครับ หรือเป็นเลขที่หนึ่งเนี่ย หลอดที่หนึ่งครับ ต่อไปครับ ตอนที่ห้านะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟของถอดรหัสนะครับ ไฟจะมา ไฟจะติดอยู่ที่ คิว ซี นะครับ คิว บี คิว บี กับ คิว เอ จะดับนะครับ คือหลอดที่สองนั่นเองนะครับ ที่ไฟจะติดนะครับ ของวงจรเข้ารหัสนะครับ ไฟก็จะดับอยู่ที่ วาย สี่ นะครับ ก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนที่หกครับ ตอนที่หกสับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนที่หกก็คือของวงจรถอดรหัสก็จะติดอยู่ที่ คิว เอ กับ คิว ซี นะครับ คิว บี จะดับนะครับนี่ครับ ก็คือ สี่กับสองนั่นเองนะครับ แล้วก็วงจรเข้ารหัสนะครับ ก็จะดับอยู่ที่ วาย ห้า นะครับ นี่นะครับ ดับอยู่ที่ วาย ห้า นะครับ ต่อไปครับ ตอนที่เจ็ดนะครับ สับสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ของวงจรถอดรหัสนะครับ ก็จะติดอยู่ที่ อ่า คิว บี กับ คิว ซี นะครับ คิว เอ จะดับนะครับ ก็คือติดอยู่ที่ หลอดที่สองกับหลอดที่สามนั่นเองนั่นเองครับ ของวงจรเข้ารหัสนะครับ ไฟก็จะดับอยู่ที่ อ่า วาย หก นะครับ นี่นะครับ จะดับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ วาย หก นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตอนสุดท้ายครับ ตอนที่แปดครับ สับสวิตช์ตอนสุดท้ายครับ ของวงจรถอดรหัสนะครับ ไฟจะติด อ่า ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะติด คิว เอ คิว บี คิว ซี ครับ ก็คือ สี่ สาม สอง นั่นเองครับ วงจรเข้ารหัสนะครับ ก็จะดับอยู่ที่ วาย เจ็ด นั่นเองครับ ก็คือดับหลอดสุดท้ายเลยนะครับ วาย เจ็ด ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการทดลองของเรานะครับ